สวัสดีครับนี่กับ Itsara Zeevitrao นะครับ วันนี้เจอเรื่องมหัศจรรย์และแปลกประหลาดสำหรับผมนะครับ <laughs> นี่คือปูนานะครับ น่าจะปูนานะ เพราะว่าแถวบ้านผมมันก็อย่างนี้ <laughs> ตกใจมาก ตื่นมาประมาณตีสี่ตีห้าได้ผมขายของกลางคืนนะครับ ไปเจอเจ้าตัวนี้ทีแรกเห็นไกลๆนะ เห็นไกลๆเดินถนนหน้าบ้านตรงนู้น <laughs> ตกใจทีแรกเห็นเลยนะ คิดว่าเป็นไอ้กวาง <laughs> ทีแรกคิดว่าโอ้โหกวางตัวเบลอจังวะเดินมามับมับมับพอเข้าดูใกล้ๆเอ้า ปูเนี่ยดูเนี่ยครับเขาไข่ด้วยนะครับ ลูกเขาจะเป็นตัวแล้วเดี๋ยวผมว่าผมจะไปปล่อยนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ ปูนาตัวนี้เป็นตัวเมีย เห็นแล้วแบบตกใจมาก <laughs> ตกใจมากแล้วก็คือแบบงงมากมันโผล่มาในบ้านได้ไง ทั้งที่บ้านผมไม่ได้ปลูกน้ำไม่ทำอะไรเลยนะ ข้างหน้านี่ก็เป็นเหมือนแบบตลาด <laughs> นี่ วิธีการจับก็อย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เขาหนีบมืองับมือเราได้นะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆมองดีๆก็ไข่เขาเลยนะครับ เนี่ย ไข่เขาจะเป็นตัวนะครับ เนี่ย อีกประมาณน่าจะวันสองวันน่าจะเป็นตัวได้ครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวถ้าถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วผมจะพาเขาไปปล่อยนะครับ แต่ว่าจะปล่อยไหน เพราะว่า <laughs> บ้านผมมันไม่ใช่ท้องนา ก็คงเดี๋ยวหาแหล่งน้ำไหนผมก็จะพาเขาไปปล่อยนะครับ ให้เขาออกลูกออกหลานขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยครับ ตอนนี้ผู้ติดตามผมก็ประมาณ300กว่าคนแล้วนะครับ ดีใจมากเลยครับ เอาให้ถึงหลักพันหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ